สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ วันนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนภาษาเยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาในขั้นสูงนิดหน่อยนะคะ ก็คือคำศัพท์ของ B2 นั่นเองเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะ นั่นก็คือ Beruf นั่นเองเนาะโอเค so เรามาดูกันนะคะว่ามีคำศัพท์ไหนบ้างที่น่าสนใจ โอเคคำศัพท์ตัวแรกนะคะ นั่นก็คือ Vollzeit นะคะ Vollzeit แปลว่าการทำงานเต็มเวลาเลยนะคะ นั่นก็คือ 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป So ถ้าเกิดเราไม่ทำงานเต็มเวลานะคะ เราก็จะมีชื่อว่า Teilzeit นะคะ ลงท้ายด้วย Zeit ตัวนี้เป็น d หมดเลยเห็นไหมคะ Teilzeit เนาะ จากนั้นค่ะ การทำงานเป็นกะ เป็นช่วงช่วงนะคะ มีเช้า มีเย็น แล้วก็มีตอนกลางคืน มีเช้า มีบ่าย มีตอนกลางคืนนะคะ นั่นก็คือเขาเรียกว่า Schichtarbeit นะคะ ตัวนี้เลย Schichtarbeit เนาะ เวลาในการทำงานหรือชั่วโมงการทำงานนะคะ หรือเวลานะ เขามีชื่อว่า Arbeitszeit Arbeitszeit นะคะ ตัวนี้ลงท้ายด้วย Zeit นะคะ ก็คือเป็น d นั่นเองเนาะ ร้านค้าหรือธุรกิจนะคะ มีชื่อว่า das Geschäft นะคะ das Geschäft เนาะ เวลาเราไปทำงานเราอาจจะบาดเจ็บนะคะ บาดเจ็บในภาษาเยอรมันมีชื่อว่า Verletzung Verletzung เนาะ แล้ว Verletzung ลงท้ายด้วย ung นะคะ ก็คือมี d นั่นเอง เป็น d นั่นเองนะคะ นั่นก็คือมันเป็นคำนามเนาะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ อุบัติเหตุ อาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ในที่ทำงาน เขามีชื่อว่า Unfall นะคะ Unfall เนาะ so หรือว่าเอาแบบลึก ความหมายลึกเข้าไปใส่คำว่า Arbeit เข้าไปค่ะ ลงท้ายด้วย t เนาะ Arbeit มาจากคำว่า arbeiten เวลาเราเอาคำมาต่อกันเขาเรียกว่า Komposita หรือ Kompositum เนาะคำสองคำมารวมกันนะคะ ถ้าลงท้ายด้วย t จะมีการเติม s s ตัวนี้นะคะเป็นการเป็นเขาเรียกอะไร ลวดเชื่อมนะคะ ระหว่างสองคำมาติดกันเนาะ แล้วทีเนี้ย Arbeit มาจากคำว่า die Arbeit หรือคำว่า arbeiten นั่นเองนะคะ แล้วทีเนี้ยมาต่อกันเอาตัวเชื่อมเข้ามาค่ะ แล้วก็มีคำว่า Unfall Arbeit เป็น die Unfall เป็นอะไรคะ นี่ไง เป็น der เพราะฉะนั้นเราจะนับ อันนี้เป็น die มันมีสองคำใช่ไหม อันนึงเป็น die อันนึงเป็น der เป็น der เนาะ แล้วทีเนี้ยตัวที่อยู่ข้างหลังเราจะนับมันเลยค่ะ ตรงนี้มันเลยเป็น der นะคะ มันก็เลยเป็น der Arbeitsunfall อันนี้คือการสังเกต der die das ถ้าใครยังจำ der die das ไม่ได้นะคะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ ลูกจ้าง ลูกจ้าง ลูกจ้างชายนะคะ มีชื่อว่า Mitarbeiter หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ เราสามารถพูดได้เหมือนกันเนาะ Mitarbeiter หรือเพื่อนร่วมงานของเราก็ได้นะคะ ใครสามารถจดเติมเข้าไปได้อีกนะคะ so เรามาดูตัวต่อไปค่ะ อ้าว ถ้าเป็นผู้หญิงล่ะ ลูกจ้างหญิงหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานของเรานะคะ Mitarbeiter หรือคนทำงานร่วมกันกับเรานะคะ เราก็จะมีการเติม rin อะไรที่ลงท้ายด้วย rin นะคะอ่ะตัวนี้ต้องเป็น die นะคะ อะไรที่ลงท้ายด้วย rin จะต้องเป็น die เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะผู้หญิงผู้ชายก็มีเพศอยู่แล้ว อันนี้ก็เพศชาย อันนี้ก็เพศหญิงเนาะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ Abteilung เนาะ Abteilung Abteilung ก็คือแผนก หรือใครทำงานแผนกบัญชีนะคะ เขาเรียกว่า Abteilung เนาะ แล้ว lung เนี่ยมันลงท้ายด้วย ung มันก็จะเป็น die นะคะ จากนั้นค่ะเราอันเนี้ยที่มี der die das อยู่ข้างหน้านะทุกคน ทุกคนต้องสังเกตดีๆนะคะ ที่มี der die das อยู่ข้างหน้าเขาเรียกว่าคำนามนะคะ หรือถ้าเป็นระดับ A1 หรือระดับเริ่มต้นเนี่ย เราก็จะเรียกว่าคำที่เราสามารถจับต้องได้ เช่น das Auto der Computer ใช่ไหมคะ das Fahrrad เราเอามือไปจับมันได้ไหม ได้นะ แต่พอมา B2 เริ่มต้นไปปลาย B1 มันจะเริ่มเป็นคำที่แบบ มันแปลตามตัวค่อนข้างยากบางครั้งนะคะ มันจะเริ่มแบบแกว่งๆนิดนึงนะคะ เริ่มแบบเอ้ย เริ่มไม่ค่อยเข้าใจละ จะเป็นการคิดเยอะขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าคำนามนะคะ หรือ Nomen นั่นเอง โอเคนะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปก็คือคำกริยานะคะคำกริยา มาคำกริยาสังเกตได้ตรงไหนเอ่ย นึกดูสิคำกริยา <laughs> ในการแต่งประโยคบอกเล่ามันจะอยู่ตำแหน่งที่2เนาะ ถ้าเป็นถามก็จะอยู่ตำแหน่งที่1ใช่ไหมคะ จากนั้นค่ะมันมี an เตรียมพร้อมที่จะฉันพร้อมที่จะผันตามประธาน เขาเรียกว่าคำกริยา และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือเขียนเล็กนะคะ ถ้าไม่ขึ้นประโยค ขึ้นต้นประโยคทุกครั้งจะต้องเขียนใหญ่ใช่ไหมคะ เขียนตัวใหญ่นะคะ ตัวอักษรตัวแรก แต่ว่าถ้าปกติแล้วถ้าเปิด dictionary หรือเปิดคำศัพท์เนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นตัวเล็กแล้วก็มี an อยู่ข้างหลังนะคะ คำแรกมาดูคำกริยาคำแรกกันคำกริยาคำแรกก็คือชี้บอกเบาะแสนะคะหรือการบอกนั่นเองนะคะก็คือ hinweisen นะคะ hinweisen เนาะ so เวลาเราเขียนจดหมายนะคะเราจะไม่ใช้คำว่า Entschuldigung Entschuldigung เป็นภาษาพูดเราจะใช้คำว่า entschuldigen นะคะเพราะว่ามันเป็นคำกริยาแล้วมันสามารถเขียนได้ยาวด้วยนะคะมันจะทำให้เราเขียนได้เยอะนั่นเองนะคะเวลาเราเขียนจดหมายถึงเชฟเขียนจดหมายถึงลูกค้านะคะเชฟเนี่ยเขียนมาหาเราแต่เราเขียนถึงลูกค้านั่นเองนะคะ ตัวต่อไปค่ะติดตามนะคะคือ befolgen ติดตามกันไป <laughs> โอเคคำนี้เนาะโอเคในการทำงานก็จะมีการทะเลาะกันบ้างนะคะเพราะว่าคนอยู่ร่วมกันในสังคมเนาะในการสังคมการทำงานนะคะบางครั้งเรามีการถกเถียง คนนี้มีไอเดียแบบนี้นะคะนั่นก็คือ streiten แต่ streiten เนี่ย มันจะแบบทะเลาะกันเยอะนะคะเยอะกว่า diskutieren นะคะจะเยอะกว่านั้นนิดนึงเยอะกว่านั้นก็คือ โมโหโกรธกันเยอะๆนิดหน่อยนะคะ streiten ทะเลาะกันเยอะมากนะคะโอเคตัวต่อไปค่ะ การให้บริการทำงานตามบริษัทหรือว่าทำงานตาม ร้านค้านะคะที่แบบมีบัญชีให้ทำนะคะหรือการทำงานที่ ร้านอาหารนะคะที่ไปบริการหรือไปบริการลูกค้าจดให้ลูกค้ากรอกแบบฟอร์มอะไรประมาณนี้นะคะเขามีชื่อว่า bedienen นะคะ bedienen เนาะเกิดขึ้นค่ะ passieren passieren ก็คือเกิดขึ้นประมาณว่าเฮ้ยเดี๋ยวบอกลูกค้าว่าเอ๊ะเดี๋ยวฉันจะไม่ให้มันเกิดขึ้นแบบนี้อีกนะคะเกิดขึ้นตัวนี้ก็คือเกิดขึ้น <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงมันต้องดูประโยคตัวอย่างนะคะนั่นก็คือ เหมือนประโยคตัวที่อยู่ในระดับต้นๆหน่อยก็คือ es passiert อย่างเงี้ยนะคะก็คือมันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะโอเคตัวต่อไปอ่ะไม่อธิบายยาวนะคะเดี๋ยวจะงงกันเอาคำศัพท์ก่อนเนาะโอเคตัวต่อไปค่ะ schützen schützen เนี่ยเช่นใส่ถุงมือเวลาเราไปทำงานนะคะ schützen การขนส่งค่ะการขนส่งมีอยู่แล้วนะคะ transportieren นะคะ ขนส่งส่วนมากแล้ว transportieren เนี่ยเราจะหมายถึงการส่งแบบมีรถใส่รถบรรทุกอะไรประมาณนี้นะคะ so ถ้าเกิดของพังของเสียของหายในการทำงานที่บริษัทหรือว่าสำนักงานนะคะเราสามารถเสนอคำว่าเสนอตัวนี้คือ anbieten เสนอรถคันใหม่เสนอ รองเท้า คู่ใหม่ให้นะคะ เพราะว่าลูกค้าไม่พอใจอะไรประมาณนี้นะคะ การสร้างบริษัท การสร้างร้านขึ้นมาเขาเรียกว่า gründen เนาะ โอเค so สร้างแล้วก็ต้องเฝ้าสังเกตด้วยนะคะ เฝ้าสังเกตก็คือ überwachen เนาะเวลาบริษัทที่แบบทำยาอย่างเงี้ยเขาอาจจะทำงาน 40 24 ชั่วโมงใช่ไหมอาจจะมีสารเคมีอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าบางโรงงานเนี่ยจะทำงาน 24 ชั่วโมง แต่ว่าเราคนก็ต้องเปลี่ยนกะเนาะ เราต้อง überwachen überwachen ก็คือสังเกตพวกสารเคมีหรือว่าสังเกตเครื่องจักรอะไรประมาณนี้นะคะ ว่ามันทำงานปกติหรือเปล่านะคะ โอเคอย่าเวลาเราไปทำงานนะคะ เช่นทำงานในโรงพยาบาลอย่างเงี้ยเป็นพยาบาลนะคะ เราก็สามารถหรือเราต้องสะอาดในทำการทำความสะอาดหรือดูแลตัวเองเขามีชื่อว่า pflegen นะคะ เราต้อง pflegen สระผมอ่ะมันจะมีข้อความอยู่ในหนังสือของ Base Y อยู่ตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเราทำงานเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่าวันหนึ่งเนี่ยเราต้องทำความสะอาดกับตัวเองยังไงบ้าง ก็คือผมต้องสระทุกวันเล็บต้องสั้นอย่างนู้นอย่างนี้ล้างมือกี่ครั้งล้างมือนานเท่าไรนะคะ เพราะฉะนั้น Hygiene หรือว่าความสะอาดเนี่ยจะเยอะนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลเนาะเชื้อโรคเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำความสะอาดเรา ก่อนนะคะ <laughs> โอเคอย่า เวลาเพื่อนร่วมงานถามเราเราก็ต้อง beantworten นะคะ beantworten ก็คือการตอบนั่นเอง อันนี้ง่ายๆ so เวลามีคำถามเราก็ต้อง melden นะคะ melden รายงานแจ้งนั่นเองนะคะ มีคำถามรายงานแจ้งยกมือ เดี๋ยวบอกอีกทีนะคะ melden แล้วตัวนี้เป็น ตัวที่มากับ sich reflexiv ด้วยนะคะ ก็คือการสะท้อนกลับนะคะ so บาดเจ็บเองนะคะ มีดบาดมือหรือเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราก็เป็น verletzen นะคะก็คือมีดบาดมือหรือว่าอาจจะล้มหัวเข่าพัง หัวเข่าแตก หัวเข่าบาดเจ็บนะ เพราะฉะนั้น verletzen sich เนาะโอเค การหลีกเลี่ยงนะคะ การหลีกเลี่ยงที่จะ โมโหใส่ลูกค้า โมโหใส่เพื่อนร่วมงานนะคะ หลีกเลี่ยงก็คือ vermeiden นะคะ หรือว่าการถกเถียงกับลูกค้านะคะ ลูกค้าคือพระเจ้าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ vermeiden เนาะ การพิสูจน์ค่ะ การหาหลักฐานหรือตัวอย่าง ลูกค้าบอกว่าอันนี้ไม่ดีนะ แต่เรา บอกว่าดี เป็น ยี่ห้อที่ดีนะคะ แล้วก็คนใช้เยอะนะคะ เราก็ต้องหาหลักฐานมาค่ะ นั่นก็คือ belegen นั่นเองเนาะ หาหลักฐานหรือพิสูจน์ให้ได้นะคะ เวลาเราทำงานไม่ได้นะคะ เราอาจจะเกิดอุบัติเหตุล้มนะคะ ตกบันไดที่ทำงาน หรือว่าอาจจะ ทำงานไม่ได้นะคะ เขามีชื่อว่า arbeitsunfähig นะคะ Arbeit แปลว่าทำงาน ลงท้ายด้วย t เนี่ยมันจะมี s เป็นตัวเชื่อมหรือลวดเชื่อมเนาะ fähig แปลว่าสามารถ มี un อยู่ข้างหน้า un แปลว่าไม่ ก็คือไม่สามารถทำงานได้นั่นเอง So แล้วทีเนี้ยคำเหล่านี้นะคะ เป็นคำที่มีชื่อว่า adjective นะคะ เพราะว่ามันมีลงท้ายด้วย ich อยู่ข้างหลังนะคะ อันนี้ออกเสียงเหมือน ich ที่แปลว่าฉันเลย หรือถ้าบางภาคนะคะ ภาคก็คือภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ออกเสียงไม่เหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้ถ้าเกิดเราจะเปรียบเทียบกับภาษากลางเลย มันจะออกเสียงเหมือน ich ที่แปลว่าฉันเลยนะคะ แล้วก็ adjective อีกตัวหนึ่งก็คือ verletzt นะคะ verletzt verletzen sich verletzung แปลว่าบาดเจ็บหมดเลย แต่ใช้ไม่เหมือนกันในประโยคนั่นเอง โอเค โอเค เราก็ได้รู้คำศัพท์กันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของทำงานนะคะ มันมีตัวไหนบ้างเนาะที่เราจะต้อง รู้ไว้ คุ้นไว้ คุ้นเสียง คุ้นความหมายไว้นะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะคำศัพท์ ของเรื่องของทำงานเนาะเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อนค่ะ Tschüss, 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 tschüss.